3 2 1 go shoot ฮะ โอ้ไวเกินยังไม่ทันทำอะไรเลย
เฮ้ยกดแค่
โอเควันนี้เรามาอยู่ใน Roblox Map Beyblade แต่ผมต้องเอาชนะเจอุ้มให้ได้ เจอุ้มมีหลายเทคนิคมากที่ไม่ยอมบอกผม กับผมเองที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับเกมนี้ มาดูดีกว่าว่าผมจะ modify Beyblade เอาชนะเจอุ้มได้หรือไม่ เฮ้ย สายอะไรอะสายสีแดง
รู้แต่มั่ว
ของเขาสายสีเขียว ไม่รู้แหละมันจะเป็นอย่างไร 3 2 1 go shoot เอ้ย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 
กด R ได้อย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ใช่กด R ได้อย่างเดียว
เฮ้ย
โจมตี เฮ้ยเหมือนของเขาจะดับก่อนเลย เกมนี้ใครเก็บได้4 แต้มก่อนชนะ
อุ้ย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 
ของเขาจะดับแล้วของเขาจะดับแล้ว
เฮ้ย
<laughs> สู้สู้ โอ้ย
วู้
เอ้า
วู้วู้วู้ นี่ไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ยไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้เลย
มา
อ่ะ
อุ้ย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 ชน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 
เออมาดิ เฮ้ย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 
<laughs> เอ้า ของเขาดับได้ไงอะ
เออเขาได้2 คะแนนแล้วอะเธอเขายังศูนย์อยู่เลยอะ
โอ้โห ของเธอสีแดงทั้งอันเลยเหรอ
ใช่
ของเขาสายผสมอะ
ขอแดง
อะไรอะสู้ไม่ได้เลยอะของเขาอะ 3 2 1
แดงนำโชคเว้ย
เฮ้ยใครจะไปรู้ถ้าเขาทำเธอออกนอกสนามได้เขาได้ที3คะแนนเลยนะ
ก็ยากอยู่
ใช่มันก็ยากอยู่
เฮ้
โอ้ได้6
ย
point เลยเหรอ
ใช่
เกินไปพี่ชาย
<laughs> เธอไปโมมาใหม่นะ
โอ้โห ต้องโมใหม่เลยวะไม่ยอมไม่ได้แสดงว่าสีแดงนี่มันแรงเหรอเขาว่าตูดมันน่าจะใหญ่เกินไปวะช่วงล่างของเบเบด ใช้สีดำดีกว่าใช้ใบมีดของสีแดงตูดอันนี้ work ป่าวะ
ไหนลอง
เขาใช้ตูดสีเขียวเลยมา พร้อมแล้ว เตรียมพร้อม เธอแก้ตรงกลางเหรอ
ใช่
เฮ้ยเขาใช้หน้ากากเดียวกับเธอเลย
เฮ้ย
แต่เธอเป็นสายป้องกันน่ะ 3 2 1 go shoot ฮะ โอ้ไวเกินยังไม่ทันทำอะไรเลย
เฮ้ยกดแค่คลิกเดียวเอง น
3 2 1 มา
ี่
รอบนี้ต้องอยู่ก่อนอยู่ก่อน
เออเออ
อยู่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย เริ่มแผ่วเริ่มแผ่วเริ่มแผ่ว
เอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยขี้โกงว่ะ
เฮ้ยเหมือนมันแรงขึ้นแรงขึ้นมันแรงขึ้น อ่ะไปไปไปโมใหม่ไป
ถ้าสีแดง เราจะต้อง modify ให้มันตึงกว่าเก่ามา ต้องลองดูสูตรนี้เฮ้ยสายเดิมเหรอ มา เฮ้ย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  เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงกว่า
โอ้ย
ได้3 แต้มมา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 
ไม่
อุ้ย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 
ระวังโอ้ย
อุ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยระวังระวังระวัง
เฮ้ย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 อย่าดิ้นดิอย่าดิ้นดิ เฮ้ยดับก่อนนะ
โอ้ ย
โอ้
เย่เย่เย่
เราต้องเอาเธอออกนอกสนามให้ได้
เมื่อกี้สุดใจเฉยๆแล้ว เฮ้ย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  ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
ตกใจตกใจตกใจ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยตามตูดเลยว่ะ
สู้เขาไอแดงลูกพ่อ ไอแดงลูกพ่อ ไอแดงลูกพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะดับอีกแล้วอ่ะของเขามันเบาจังวะ เฮ้ย
เฮ้ย เขาชนะว่ะ
โอ้โห
ของเธอดับแน่เลย
ของเขามันดับไงดับในสนามโดน1 แต้ม เราตึงเกินด้วยป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอามาดิเอามาดิ
เฮ้ย
เขาต้องเล่นต้นเกมให้หนักๆ
เฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ ย เอา จะล่วงแล้ว
เอาอีกลูกเอาอีก
เอ้ย
เอาอีกลูก
เอ้ยล่วงก่อนอ่ะ
เอ้ย
เขาต้องเอาเธอออกนอกสนามให้ได้อ่ะ
ยากอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีโอกาสอีก
เอาจริงว่ะเอาจริงว่ะ
นิดนึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สู้เขาดีสู้เขาเอาออกเอาออกนอกสนาม
ตัวเองจะออกหรือเปล่า
ของเขามันเบา เฮ้ยทำไมตึงจังวะ เธอใช้ไลท์ของอะไรเขาจะทำเหมือนเธอ
เธอขับมา
เอาบิดมาดูดิเธอใช้บิดอะไรอันล่างสุดมา
ขับ
เรามาสู้กันเลยตอนนี้เหมือนกันแล้วถ้าเขาแพ้เธอนะเขาว่าเธอโกง
เขาจะไปโกงเธอยังไง
มา รอบนี้เหมือนกันเป๊ะเป๊ะ
ไม่เป๊ะ
เป๊ะหรือว่าเธอแอบเปลี่ยน
มีอย่างเดียว ไม่ได้เปลี่ยน
960H มาเหมือนกันเป๊ะๆเขาลอกเธอเลย
เสียการนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้เสียอาการ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
อะไรวะทำไมเธอชนะ
เธอต้องดูจังหวะตอนกดด้วย
อ่าฮะ
ว่าตอนนี้ลูกเธอมันอยู่ตรงไหน โอ้ย
อ๋อ
ไม่น่าบอกเลยว่ะ
มันอยู่ที่จังหวะการกดนี่เอง
ไม่น่าบอก
เอ้ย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  เออ เอ้ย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  เออ เอ้ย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 
เฮ้ยแต้มเธอนำอยู่
ใจเย็น ใจเย็น อุ้ยชนะแล้วว่ะ
โอ้โหก๊อปทุกอย่างอ่ะ
เฮ้ยถ้าเรากอล์ฟเราก็จะชนะได้
ให้เธออ่านดูดีๆว่าชื่อมันอ่ะคืออะไรแล้วเธอจะเข้าใจ
อ่าฮะ อ่าฮะอันนี้จริงจัง
จริงจัง
อันนี้ความรู้เลยเหรอเขาว่าเธอมั่ววะ มารอบนี้เธอจะได้สู้กับยูนิคอร์นเมืองไทย มา นี่ยูนิคอร์น โมมาใหม่ ชุดโอ้โหสีสัน โอ้ยหมามันดีดหมามันดีด หมามันดีด เฮ้ยหมามันดีด
เฮ้ยมาดีว่ะ
เอามันลุกเฮ้ยอย่าออกอย่าออกอย่าออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมามันพยศ
เฮ้ย
โอ้มันลุก
เว้ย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 หยุดหยุด
เครื่องสุดท้ายเครื่องสุดท้าย
หยุดหยุดหยุด เฮ้ย
โอ้โหอีกนิดเดียวว่าเธอจะดับแล้วว่ะอะไรวะ
ขออีกสี่แต้มเนี่ย เว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ยไม่เน้นชนเน้นหนี
ของแท้เว้ย
เน้นหนีเน้นหนี <laughs> หมามันพยศ เฮ้ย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  เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยจะหมดแล้วว่ะ
เธอร้ายอ่ะ เธอร้ายอ่ะ
จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว
เป๊ะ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 
เฮ้ยเฮ้ย
เครื่องสุดท้ายโอ้โห ไป มาประยศมาประยศ
มาน่ากลัวว่ะ
เอ้ย เขาจะให้มันหนี หนีอย่างเดียว อย่าไปสู้อย่าไปสู้เราสู้ไม่ไหว อย่าสู้มัน <laughs> หนีหนี หนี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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาหมดลมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปชน โอ้
เฮ้ยแสดงว่ามันโอเคอยู่ของเธออะ
ทำไมอะ
มันอยู่ที่ฐานในตัวหมุนหมุนอะตัว
เหรอ
เออ
งั้นเดี๋ยวเขาไปปรับฐานใหม่ เฮ้ยใครจะไปรู้เขาอาจจะชนะก็ได้ เขาจะไม่กดเลยเลยเขาจะปล่อยให้มันดีดของมันอยู่งั้นอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอจะปิดเกมเหรอ
เฮ้ยเขาก็ต้องเอาชีวิตรอดดิเธอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะหมดลมแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยของเขามันหมดเร็วมากเลยช่วงท้ายอะ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยอ่อนปกเปียกวะ เธอตึงจังวะโอเคฉลามมันแพ้อะไรวะ
ไหนลองเปลี่ยนดิ
เฮ้ยเธอเปลี่ยนแล้วเหรอเขาจะใช้ฟีนิกซ์ผู้ไม่มีวันตาย
นี่
เฮ้ยใช้ตูดเสริมถึกอีกนิดนึง เอาประมาณนี้แหละมา ฉันจะต้องชนะเธอให้ได้ นี่ฟีนิกซ์ผู้ไม่มีวันตาย
เออ
แล้วเขาใช้ตูดสายถึกแล้วอ่ะเขาต้องอยู่นาน เฮ้ยเหนียวน้อง สู้เลย
อุ้ยเหมือนจะแพ้ว่ะ
ฟีนิกซ์เฮ้ยเอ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 ้ย ผู้ไม่มีวันตาย
อุ้ยเหมือนจะแพ้ว่ะ
มา ชุด
โว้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 
ฟีนิกซ์ ชน แข่งไว้แข่งไว้แข่งไว้
ใจเย็นลูกใจเย็นอย่าเพิ่งหยุด
ชน เอ้ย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 
อุ้ยทำไมมันเหนียวจังวะฟินิกเนี่ย
เฮ้ยผู้ไม่มีวันตายบอกเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแข็งแข็งอยู่แข็งอยู่
โอ้
อ่าฮะ ที่ 2 1 มา โอ้ <laughs> ยังไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะชนะเฉย <laughs> อุ้ย
โห
นกฟีนิกซ์ พวกเรามาเล่นโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับของแต่งพวกนี้ใช้ความรู้สึกล้วนๆถ้าใครมีความรู้อะไรก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยเนาะพวกเราจะได้เอาไปฝึกเล่นใหม่บอกผมด้วยนะผมจะได้ไปเอาชนะเจอุ้มโอเคไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย